สวัสดีครับผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับผม อ่าขอขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะครับเบาเบาเสียงนิดนึงครับ จะรีวิวรถครับผม โอ้โห ก็จะคลึกคลื้นกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเข้ากับเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เป็นปีใหม่ไทยนะครับผมก็ อาจจะคลึกคลื้นกันนิดนึงนะมาวันนี้ผม <laughs> วันนี้ผมโก๊ะตี๋นะครับก็จะขอพาพาท่านผู้ชมมาพบกับรถสวยๆสีดำนะครับที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นสียอดฮิตมากๆอีกหนึ่งคันนะครับผมว่ามาดูคันนี้ว่า นี่แหละคือคือสิ่งที่โกต้องการมานานแล้วพี่หมิว
นั่นคืออะไร
มันคือรถสีดำใส่ตัวอักษรสีดำครับผม
โอ้โห
นี่มันต้องดุแบบนี้
อืมโอ้โหดูท่าด้วยดูท่าด้วยดูท่าด้วยขอท่าอีกทีครับขอท่าอีกที
อย่างนี้อ่า ไม่ใช่
<laughs> ตอนแรกเหมือน The Hulk นะพอถอยออกมาเหมือนตัวอะไรไม่รู้โดนน้ำร้อนลวกอ่ะ
อ่า นั่นแหละก็อย่างที่ผมเคยกล่าวนะครับก็รถสีดำใส่ตัวอักษรสีดำก็ทำให้ดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับนี่มาดูกันใกล้ๆก่อนเลยนี่อันนี้เราจะไม่ใช้ดำเงานะฮะเพราะว่ามันจะเข้ากับตัวรถมากเกินไปเราจะใช้เป็นดำด้าน โอ้โห แต่กล้องนี่ไม่มีศิลปะในการถ่ายเลย
ปรับโทนสีก่อนเอ้ยปรับปรับแสงก่อนปรับแสง
อ่า อ๋อโอเคนะครับก็สำหรับทำไมถึงเลือกสีดำด้านนะครับผมก็เห็นไหมครับว่าเรายังคงเห็นเด่นชัดอยู่เหมือนเคยนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะใส่ตัวอักษรสีดำกับรถสีดำนะครับมันก็ยังเข้ากันอยู่ดี อืม นี่ก็ทำให้รถดูดุขึ้นดุมากขึ้นไปอีก อ่าแล้วสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น จี ที นะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม นะ
อ่าฮะ
เรามาที่ชุดแต่งเขาเลยดีกว่าชุดแต่งนี่คือ Sport Rider Kick เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอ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 ไทย ก็
Sport Rider Kick
โอ้โห
อ่าอันนี้ก็เป็นที่เราได้นิยามไว้นะครับก็เป็นชุดแต่งทรงสปอร์ตนะครับมีตรงนี้เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับผมแบบนี้ เพื่อที่จะเอาไว้ดักแมลง <laughs> นั่นแหละ ก็ทำให้อากาศหมุนเวียนเข้าไปใน ห้องเครื่องได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง
ทำงานได้เนียนขึ้น
และที่ อ่าและที่สำคัญนะครับชุดแต่งนี้ไม่มีไฟ daylight นะครับเพราะเราต้องการความดุนะครับเพราะฉะนั้นไฟ
อืม
daylight ตัดทิ้งเเห็นไหมเราทำได้เสมอนะครับผมใครชอบสไตล์ไหนเราก็ลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์แบบไหนก็แจ้งเราได้เลยนะครับผม
แล้วถ้าเราต้องการ daylight ทำได้ไหม
ทำได้ครับ มีอีกไหม
ถ้าใส่ daylight ก็คือทำได้
อ่าใส่ daylight ก็ทำได้
ก็จะให้ความแบบพรีเมียมขึ้น
อ่าความพรีเมียมความหรูมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่าแต่ถ้าต้องการความดุ
ใช่ถ้าดุต้องเอาออก
Rider Kicks ตัวนี้ไอ้นี่จริงๆนะอย่างที่สโลแกนเราครับ
ครับผม
อ่าเวลารถใส่ชุดแต่งก็เหมือนเราใส่เสื้อผ้าพี่ว่าสไตล์นี่เราคล้ายๆกันนะ
เฮ้ยถูกต้อง
ตอนนี้โก้ดูแบบเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเซอร์หล่อ
นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ยเซอร์เท่เซอร์เท่
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยเรื่องไอ้เอ้ยไม่ใช่โทษโทษ
ไอ้ไอ้ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องตัดออกนะครับผมอันนี้ต้องตัดออก
เฮ้ยแบนได้ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าเซอร์เท่เซอร์เท่
ไปไปนั่นเลยไปแอดอาร์ตแอดอาร์ตออกเลย นั่นแหละอันนี้ก็มาในมาเซอร์นิดนึงนะครับผมเออเป็นไง เอ๊ะมันเข้ากันหมดเลยนะการแต่งตัวเออ
อ่าฮะแต่รถก็นี่ครับก็คือดูแบบในแนววัยรุ่นดูเท่คืออายุไม่เยอะแบบแต่ดูเท่อะดูสปอร์ตจริงๆครับก็แต่งตัวสปอร์ตเหมือนโก้อย่างเงี้ยครับอ่านี่การแต่งตัวชุดแต่งของรถ
อ่า นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโชว์โชว์เลยอันนี้คือไฟหน้านะครับซึ่งเดิมทีแล้วเขาคือไฟฮาโลเจน เห็นบอกว่าเฮ้ยรถ Xpander ไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี สวยเลยจบเลยนี่ครับเรามีนะครับพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าเช่นกันนะครับไฟ แอล อี ดี นี้เป็นไฟ แอล อี ดี mini rain นะครับผมให้แสงสว่างที่คมโอ้โหคมมากลองลองหันไปดูนะครับแพนกล้องไปเลย ดูแสงดูแสงนี่ แค่เปิดนะครับ โลกก็เปลี่ยนนะครับผม <laughs> บอกเลยนั่นแหละก็ไฟ แอล อี ดี เขาให้ให้แสงสว่างที่ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ คุณสมบัติพิเศษของ mini rain นะครับก็จะทำรวมแสงและยิงได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง
คือต้องบอกว่าหลอดนี้นะ
อืม
ส่องไกล
ใช่
ไม่ได้ส่องกระจายนะครับ
ใช่ส่องไกลรวมแสงและส่องไกล
เหมาะกับรถลักษณะไหนครับ
เหมาะกับรถรถ
และเออเหมาะกับการใช้งานแบบไหนครับ
อ๋อพื้นที่ที่แบบไฟทางน้อยนะครับผมอ่าก็ใครที่แบบว่า ใครที่เดินทางบ่อยๆแล้วกันในตอนกลางคืนนะครับอย่างผมเนี่ยผมเดินทางตอนกลางคืนบ่อยตอนกลางวันนอนกลางคืนรีวิวนะครับผมนั่นแหละก็แนะนำนะครับใช้ไฟ แอล อี ดี ในแบบนี้เลย อ่าข้างบนเป็นไฟ crystal light แอล อี ดี ของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนใครจะเปลี่ยนเป็น bar light ก็ก็ได้เห็นเห็นว่ามีอยู่นะ อ่าเปลี่ยนเป็น bar light ก็ได้นะครับไฟวิ่งแวบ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 อย่างนี้อ่า
ดูสวยขึ้นดูเนียนขึ้น
ใช่ดูสวยขึ้นดูเนียนขึ้น มาต่อที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของเขาก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างด้วยแบบนี้นะครับเป็นเส้นขีดสีแดงด้วยเหมือนเคยเพื่อให้รถนั้นดูสปอร์ตนะครับไม่ดุจนเกินไป อ่ามีความสปอร์ตแทรกเข้ามาด้วยนะครับ อ๋อไหนตากล้องตากล้องโอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้กว่าจะถึงท้ายอ่ะ <laughs> อ่าอันนี้พาเดี๋ยวผมพามาชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับก่อนจะไปถึงด้านในนะครับ Xpander ของเราเป็นกุญแจรีโมท Keyless Entry อ่านะครับนี่กุญแจเก็บไว้กับตัวฟับ อันนี้กดปิด
ดูยังไงครับปิดอ่ะ
นี่ครับหูกระจกพับ
เออ
หูกระจกพับมีเสียงนะครับอ่าอันนี้คือกดเปิดอ่าเดี๋ยวผมลองผมลองแบบว่าปิดประตูไม่สนิท อ่าอันนี้คือเสียงเสียงว่าประตูปิดไม่สนิทนะครับผมอ่า นี่เพราะ
เขาร้องว่าไงครับเขาร้องว่าไง
ติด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 
อ๋อมันแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า ประตูปิดไม่สนิทนะมันคือเสียงแจ้งเตือนนะครับเออเป็นไงโอ้ไปเรียนล่ามมาไงโอ้เรียนล่ามเกี่ยวกับเกี่ยวกับเสียงของรถโดยเฉพาะเออ
โอ้โห
คือจบเอกมาเลย
จบเอกเลย
จ่ายเอก
ปริญญาเอก
เอกการได้การได้ยินเสียงของรถอ่า
โอ้โหสุดยอดจริง
เป็นไง มา <laughs> ด้านข้างนะครับอันนี้เราได้เติมชายบันไดข้างหรือ scuff plate กันรอยนะครับแบบโครเมียมเข้าไปแบบนี้อ่าก็ให้ความให้อารมณ์ที่มีความหรูหราและมีความสวยมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่า ต่อมานี่ครับโชว์เลย ดิฟฟี่ <laughs> วัด boost ต้องถ้าฝั่งนี้ต้องวัด boost อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจอเซ็นเซอร์นะครับผมอ่า ที่กะระยะซ้ายขวาให้เราด้วยนั่นเอง อ่ะจะอ่ะลองลอง นี่ อ่าเห็นไหมครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับ คือบอกระยะห่างนะครับ จากด้านท้ายนะครับมัน หนึ่งจุดสี่ เมตรนะครับผมซ้ายขวาถ้าเราเบียดทางซ้ายมากเกินไป หรือว่าเราชิดกับมุมซ้ายมากเกินไป ก็จะมี อ่าเส้นแจ้งเตือนมาครับ อืม
ก็คือจะแดงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่จะแดง
แล้วเสียงก็ทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เสียงก็ดังติ๊ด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 นะครับ ก็ แจ้งระยะไงแจ้งระยะว่าใกล้จะชนแล้วนะครับผม
อันนี้คือต้องบอกว่าตอนนี้ นอกจากเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดที่เราพูดกันแล้ว
ใช่ครับ
ไม่พอครับกล้องถอยหลังเราก็มาแล้วกล้องถอยหลังอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ
ใช่ ใช่ ครับมี Dynamic Guideline ให้ด้วยนะครับ มีจอของเซ็นเซอร์อีกต่างหากอ่ะ
อ่าที่บอกระยะให้อีกนะครับ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกครับถ้าเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัย
ครับผม
ยังไง
เราจัดเต็มให้ทุกคันแน่นอนครับผม
อ่า
แล้วซึ่งรถคันนี้เป็นรถครอบครัวอยู่แล้วด้วย ก็ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อ่า อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ อันนี้คือมีจอหน้านะครับ จอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะครับ อ่า เล่นทัชสกรีนได้ นี่ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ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 เห็นไหมครับไวไหมครับไวไหมครับ
ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว
<laughs> นั่นแหละ นี่มาเดี๋ยวพามาดูกล้องหน้ารถกันดีกว่า เห็นเราพูดกันหลายๆคลิปไงเราก็โชว์แอปพลิเคชันเขาเลย นี่คือกล้องหน้ารถนะครับ บันทึกอยู่นะ กล้องหน้ารถจะบันทึกตอนที่เรา on ไฟหรือสตาร์ทรถนะครับ อ่า จะไม่ได้บันทึกบันทึกแบบตลอดเวลานะ อ่า ถ้าสมมติว่าเราดับเครื่องแล้วเราเข้าไปนอนอย่างเงี้ย ไอ้ระหว่างที่ดับเครื่องหรือว่าเราที่ล็อกรถเรียบร้อยแล้วมันไม่ได้บันทึกนะครับผม อันนั้นเขาเรียกกล้องวงจรปิด
นะฮะ
อ่า อันนี้เราก็จะเน้นย้ำบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อันนี้เราเรียกว่าปิดกล้องวงจร
อันนี้เราปิดกล้องวงจรไว้ครับแล้วเข้าไปนอน
อืม
ไม่ใช่ อันนี้คือกล้องกล้องหน้ารถนะครับ กล้องบันทึกภาพสามารถเปิดไฟล์ได้นะครับ นี่เปิดเลย นี่แบบนี้ อ่า นี่ครับผมสามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ เวลาเราต้องการดูไฟล์อื่นๆต่างๆนะครับ เรากดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถที่จะ ล็อกไฟล์ได้ด้วย อ่า ล็อกไฟล์ วิธีการล็อกไฟล์ก็เลื่อนไปทางขวา แล้วกดนี่ครับตรงรูปกุญแจล็อก
ล็อกไว้เพื่อไม่ให้ลบ
ใช่ ล็อกไว้เพื่อไม่ให้ลบนะครับ แต่ถ้าใครต้องการลบนะครับผมต้องดูคลิปนี้เลย กดลบอย่างนี้นะครับ
แล้วลบเพื่ออะไรครับ
ลบ หุย ลบเนี่ยสำคัญกว่าล็อกอีกนะ บอกเลยนะ
เอาเอาบอกว่าเหตุผลที่ต้องลบเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
<laughs> คือบางที ถ้าเราไปเที่ยวนะครับผมแล้วว่าเอ้ย มีใครมาเปิดดูอะไรอย่างนี้นะครับผมอาจจะ
เออเราจะ งานเข้าเลยนะเขารู้ว่าเราไปไหน
อ่า คุณพ่อบ้านนะครับผมฟังก์ชันนี้คุณต้องฟังนะครับผม <laughs> วิธีการลบนะครับ
<laughs>
ลบทันที ลบ ลบนะครับผมย้อนดูให้หมดนะครับ แล้วก็ลบออกซะนะครับผมอ่า
อ๋อโอเคครับ
อ่า แล้วก็ ใช้เวลาวิธีการฟังก์ชันของการล็อกไฟล์ใช้เวลาที่แบบสมมติเกิดอุบัติเหตุต้องการล็อกไฟล์ไม่ให้ถูกลบนะครับผมแล้วก็ล็อกได้ทันทีแบบนี้นะครับนี่เป็นไงอันนี้คือความพิเศษของกล้องหน้ารถ Android ที่ทำงานควบคู่กับจอหน้า Android นะครับผมและที่สำคัญไม่พอนะครับณปัจจุบันแล้วมือถือเทคโนโลยีมันยิ่งมากขึ้นการใช้งานของแอปพลิเคชันต่างๆมันก็จะยิ่งใช้งานได้บ่อยขึ้นแล้วก็ แบตเตอรี่ของมือถือก็อาจจะหมดไวนะครับ นี่ไม่จำเป็นแล้วทีนี้เรามี ยู เอส บี Quick Charge ให้แล้วครับผมอันนี้ชาร์จไวนะครับ Fast Charge นั่นเองนะฮะ ก็ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยต่อให้เราแบตหมดนะครับแบตใกล้จะหมดเนี่ยเราก็ชาร์จตรงนี้ครับแบตเตอรี่ของเราก็ชาร์จไวมากยิ่งขึ้นกว่าปกติทั่วไปนะครับผม เอ๊ะเป็นไงนี่แค่เหลาเหลาเรื่องเล็กๆนะเหลาแค่เรื่องเล็กๆอ่า
ถ้าเหลาไม้นี่นะ
ยาวแล้ว
เออเหลาไงให้ยาวอะ
อ่าแล้วต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องพักแขนกลางรถนะครับแบบสไลด์นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า มีพื้นที่ในการวางแขนได้ทั้งทั้งคนขับและผู้โดยสารแถวหน้าเลยนี่เลื่อนสไลด์ได้นะครับผมแล้วก็ไม่พอยังมีช่องชาร์จแบตเพิ่มให้อีกนี่ เป็นไงรถสายครอบครัวช่องชาร์จแบตมันสำคัญ อ่า อะไรอ่าอ่าอ่า
จัดเต็มนะครับก็คือมีช่องชาร์จแบตเพิ่มให้อีกสองช่องอ่าช่องหนึ่งเอาไว้จ่ายไฟเข้า
ครับผม ใช่
อีกต้องช่องอีกช่องช่องอีกสองช่องเอาไว้ดึงไฟออก
อีกต่อ อ่าครับผมแล้วก็ด้านหน้านะครับรวมถึงทั้งคันเราได้ปูด้วยพรมเข้ารูปกระดุมนะครับแบบ หกดี ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาไปชมพรมด้านหลัง
นี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วย
อ่ามาเดี๋ยวพาผมพามาดูตรงนี้ก่อนนี่โอ้โห หมีหลับว่ะ
โอ้โหนอนนอนสบายอ่ะโกงตูดได้ด้วยเหรอ
เออ
นี่นอนสบายขนาดไหนดู
อันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งนะครับที่สำหรับใครที่ออกรถกับเรามิตซู JMC นะก็จะได้ตุ๊กตาหมีแบบนี้ด้วยนะฮะนี่น้องเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆแต่ส่วนใหญ่ก็ น้องๆแหละ เอาไว้นอนกอด อ่าฮะนี้เราก็มีแถมให้นะครับมาต่อกันที่จอกลางเพดานขนาด สิบสี่ นิ้วกดปึ๊บนี่ Smooth and Slide นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดของเรานะครับที่เราได้มอบให้กับลูกค้าแพ็กเกจนี้คือฟรีนะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือฟรี
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีทั้งหมด
โอ้โห
อันนี้คืออยู่ในโปร สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เราแถมให้ให้พรมเข้าลูกกระดุมนะครับเห็นไหมว่ามันมีหลายชิ้น นี่มีตรงนี้มีชิ้นนี้มีชิ้นนี้มีข้างหลังนะครับมีมีหลายชิ้นมากอ่าอันนี้คือเราปูให้ทั้งคันแน่นอน
มีจนนับไม่ถูก
ก็ก็เหนื่อยอะสิ่งที่สิ่งสิ่งที่โก้เหนื่อยที่สุดคือการปูพรมนี่แหละ จริงๆปูทีไรนี่คือ เหงื่อออกตลอดนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าอัปเกรดนะครับประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้ากล่องทองรับประกันสองปีเต็มนะครับผมนี่เปิดปุ๊บค่อยๆขึ้นนะครับ สังเกตว่ากระบอกโช้คด้านท้ายเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเอาไว้รองรับน้ำหนักนะครับแล้วก็คำว่ากล่องทองในที่นี้หรือรุ่น Premium Plus ของเราเนี่ยก็ข้อแตกต่างของของประตูท้ายไฟฟ้ามีหลายเกรดนะครับเกรดนี้คือเกรดที่ดีที่สุดนะครับกล่องทองรับประกันให้สองปีเต็ม กล่องควบคุมเขาจะมีความแตกต่างนะครับ ตรงนี้ กล่องควบคุมด้านในก่อน แล้วก็กระบอกโช้คใหญ่กว่าปกตินะครับผมแล้วก็รวมถึงการเปิดปิดที่
อืม
smooth มากยิ่งขึ้นด้วยนี่อันนี้ผมกดจากรีโมทเลย เห็นไหมค่อยๆพรุ่งนี้ค่อยมาดู เออ นี่ โอ้โห เป็นไงเนียนกริบเนียนกริบ
เนียนกิฟ
นี่แหละ อันนี้คือของดีนะครับผมที่ลูกค้าเลือกที่จะอัปเกรดขึ้นไปนะครับ เลือกที่จะซื้อเพิ่มนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราเปิด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้ามีมีให้เปิดสามที่ อ่าฮะที่แรกเลยนะครับ อยู่ตรงมือเรานั่นเองนั่นก็คือรีโมทนะครับ กดปลดล็อกค้างไว้นะครับ เพื่อเปิดและเพื่อปิด
อ่าฮะ
นะครับผม จุดที่สองตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะมีแสงบอกอยู่ อันนี้คือไว้เปิดไว้ปิด เช่นเอาไว้ไว้ปิด อันนี้ไว้ปิด อ่า ตรงนี้ไว้ปิดนะครับ ส่วนที่ไว้เปิดจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเขาเรียกว่ากรอนกรอนเดิมเหรอ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่แหละที่เปิดครับ
อ่า ที่เปิดเดิมของเขานั่นเองนะครับ เราก็ได้มีการเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผม อ่า เปิดอันเดิมของเขาก็ได้แบบนี้ อ๋อ และอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหน้าฝั่งผู้ขับขี่ด้านขวานะครับ ใกล้ๆกับใกล้ๆกับระบบ traction control นะครับผม
อ่าหรืออยู่ข้างล่างปุ่มสตาร์ท
ใช่ อยู่ข้างล่างปุ่มสตาร์ทนะครับ อ่า นี่ พรมเข้าลูกกระดุม หก ดี ของเรานะครับ ปูให้ถึงแถวหลังแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่า
เปิดไฟพี่เดี๋ยวเปิดไฟพี่
อุ๊ย มัน เออ อ่า เห็นไหมครับว่า พอเราปูเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะวางของหรือสัมภาระได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นวัสดุยางนะครับผม นี่เราเราของวางได้เลย หรือเราจะหาอะไรมาลองอีกทีนึงก็ได้ แต่แต่หลักๆแล้วไม่ได้หาอะไรมาลองเพื่อปูของนะ แต่แต่ส่วนใหญ่จะหา เสื่อหาอะไรมาปูนอนมากกว่านะครับผม เพราะว่ารถเรานี่กว้างจริงๆ ต้องบอกเลยรถ Xpander รถ Xpander นี่กว้างมากๆ นี่ ด้านท้ายนะครับ มีช่องใส่สัมภาระด้วย ช่องเก็บของทั้งหมดสามช่องนะครับ สามารถใส่รองเท้าหรือใส่อื่นๆอะไรก็ได้นะครับผมตรงนี้ เป็นไง
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
โอ้ เหนื่อยต้องเปิดไฟปิดไฟเนี่ย <laughs> เป็นไงกันบ้างครับกับรถสวยๆคันนี้ เรายังไม่พูดถึงสเกิร์ตด้านท้ายเลยนะ
เอาต่อเลยต่อเลย
อ่ะ มา เดี๋ยวผมพามาชมสเกิร์ตด้านท้ายกันนิดนึง นี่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 ไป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 จ่อเลยไปจ่อเลย อ่า ปั๊บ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 
เอ้ยเอ้ยอะไรวะเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรกระพริบเหมือนมีอะไรกระพริบเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนซูมเอาได้เลยนะ
นี่เห็นไหมนี่ นี่ไฟเบรก
อ่าซูมซูมออกไม่ได้แล้วอ่ะเอาเลย โอ้โหโอ้โหนี่มัน่ไฟเทคนี่นะ
นี อ่าก็ชุดแต่งนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษเขาคือมีไฟเบรกดวงที่สี่ให้ด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเขาดูเหมือนอวกาศมาก เป็นชุดแต่งอวกาศนะครับผมให้นิยามเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ <laughs> ก็จะคงคอนเซปต์นะครับ เหมือนมีท่อคู่นะครับ ด้านซ้ายและขวาตรงนี้นะครับ และที่สำคัญตรงนี้เราติดตั้งเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับสี่จุด นี่ ใส่แล้วมันดูดูใหญ่ขึ้นนะพอพอเวลาเราใส่เซ็นเซอร์แล้วดูรถดูแบบดูใหญ่ขึ้นดูสวยขึ้น
อ่าแล้วดูสวยขึ้นดูสวยขึ้นแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่นะครับ แล้วก็มีเส้นขีบขีบก็เหมือนเดิมป่าวะ <laughs> อะไรแล้วก็มีเส้นขีบสีแดงนะครับ ตรงนี้เล่นตัดทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม <laughs> เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงน้องหมา อ่า อันนี้คือด้านท้ายนะครับ เป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ อ่า เราอาจจะเห็นชุดแต่ง Exclusive ชุดแต่ง Sport วี ไอ พี ชุดแต่ง Sport Rider นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของผลงานของตระกูล Rider เหมือนกัน <coughs> เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขาแต่ว่า เขามีความมีความเท่ของเขาในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบชุดแต่งแบบไหนเรามีให้เลือกมากกว่า สิบ แบบ ใช่ เรามีให้เลือกเยอะมากนะครับ ชุดแต่งมีหลายสำนักนะครับผมชอบแบบไหนเดี๋ยวเราส่งให้เลือกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมโก๊ะตี๋และพี่มิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่านี่ก็ดึกเหมือนเดิมนะครับ เราทำงานตอนดึกเหมือนเดิม ทำงานดึกจนจนลุงรอพอเขาเริ่มแซวแล้ว
<laughs> ว่าทำงานกะเดียวกัน
เออทำงานกะเดียวกันเจอหน้ากันทุกวันครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ